ดราม่าเรตติ้งล่าสุด คือเธอ ฟ้าเพียงดิน แซงเพราะข่าวลือ ถือเป็นละครค่ำจากสองช่องที่ขับเคี่ยวกันอย่างสูสี ชนิดหายใจรดต้นคอกันมาตลอดสำหรับคือเธอจากช่อง 3 และฟ้าเพียงดินจากช่องวัน 31 เริ่มจากฟ้าเพียงดินของเลดี้ปาง และฟิล์มธนภัทรที่ใกล้ลาจอเต็มทีแล้วทำเรตติ้งไป 3.4 ขณะที่คือเธอของมาริโอเมาเลอร์และยาย่าอุรัสยา เรตติ้งเพิ่มทุกตอน โดยล่าสุดทำได้ 3.2 เป็นละครสองเรื่องที่ขับเคี่ยวกันอย่างสูสีสำหรับผลงานของสองช่องยักษ์ใหญ่ ช่องวัน 31 และวิก 3 พระราม 4 ที่ผลัดกันนำผลัดกันตาม เรตติ้งตอนล่าสุดสูสีอีก เมื่อตอนที่ 9 ออกอากาศวันพุธที่ 17 สิงหาคม เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 สายขิมกับกล้าวกล้า วางแผนเชือดเฉือน แข่งขันทางธุรกิจ ฟากช่องวัน เมื่อนางเอกปรางกนรัน ในละครฟ้าเพียงดิน ต้องสวมบทบาทเจ้าหญิงแสนละมุน ลักหลับจุมพิษพระเอก ฟิล์มธนภัทรที่นอนหลับสนิทเป็นเจ้าชายนิทรา ต้องมาลุ้นกันว่า ที่สุดแล้วเรตติ้งช่องไหนจะปังสุดแต่ทางทีมงานก็เชียร์ละครทั้งสองเรื่องเลยนะคะ